ที่ของไม่ได้เยอะขนาดนั้น <laughs> เริ่มมี AT แซงเข้ามา ด้วย <coughs> โอเคโอ้โหเงินเรามาดูที่เงินกันก่อนว่าเราจะร่ำรวยไหมซอง ไป โอ้ เงินทั้งหมดทั้ง2ร้านรวมกันประมาณ เกือบๆ400,000ผมว่า ได้แพ็คตำนาน ของวันนี้เนาะที่เขาแจกกันพี่โอ๊ตปราโมทย์แล้วก็ป๋องกพล บัลลงดอร์เบสเลเจนด์นะ ปีใหม่ๆมาเปล่า ไม่มา การันตีบวก5แล้วกัน ไฟเย็นครับ นาซา 19เปิดแพ็กสุ่ม ทีเดียวเลยแล้วกันใน 2ใบเนี้ย6ใบ3ชุด6ใบ แล้วนะ3ถึง8แล้ว5 ลุ้นไปเลย นะครับ ไฟเย็นเจี๊ยบเลย โอ้โห โอเคครับโอเค โอ้โหแล้วการันตีผมจะเป็นยังไงเนี่ย เลยบวก8เฮ้ยไฟครับ EP เอสตูปิยอนปะ เอสตูปิยานครับ เฮ้ย เฮ้ยล้านล้านแตก จัดเลยฮะ ล้านล้านแตกครับครั้งแรกครับ เฮ้ยโอเคครับโอเคโอเค เอาลุ้นทีละใบแล้วกัน ใบที่1ครับ การันตีครับ โอ้โหไฟเย็นเจี๊ยบเลย ดีนเฮนเดอร์สันครับผม ไปใบที่2ต่อเนื่องต่อเนื่อง โอ้โหเย็นเจี๊ยบต่อเนื่อง <laughs> ซากาเร่นะไปครับ ใบสุดท้าย ได้อะไร เฮ้ย SPL ครับอังกฤษ ฟูแลมใครอะสมิธโร จบ ที่จะได้ขึ้นมาเป็นตัวจริงต้อง สีเงินเท่านั้น นะจ๊ะ เราจะล้อมรอบ มิโต ปึ๊บ ไม่รู้ได้ไหมแต่ ไป บวกผมก่อน ไปเลย จูดเบลลิงแฮม และจูดเบลลิงแฮมเอ้ย นี่ Merry Christmas ครับท่านผู้ชม